มาเด้อพี่น้องชาว YouTube มาหักข้าวโพดกันครับ นี่นะครับแม่กำลังตัดอยู่นะครับนี่คุณแม่ครับ แกปลูกเองปลูกไว้กินเองนะครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับอร่อยมาก นะครับ วิธีตัด เอา ปลูกผสมกับต้นมันสำปะหลังนะครับ มัน ใหญ่ๆเลย อืม ใหญ่ฮะ นี่ครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ โอเคเลย เนี่ยแก่แล้ว กำลังพอดี ไปกินเอง นี่ครับก็มีหนอนกินบ้างครับไม่เป็นไร เต็มถังสีแล้ว อันนี้ก็ยังไม่ แก่เท่าไหร่ครับก็รอสองสามวันก่อน ครับ ปลูกผสมผสานกับ มันสำปะหลังครับผสมผสานกัน นี่ครับ นี่นะครับ ทักทายเพื่อนๆยามเย็นนะครับที่สวน สดชื่นครับลมเย็น ก็ต้องหาเลือกเอานะครับ มันก็กำลังสวยเลยนะครับฝนตกมาก็ใส่ปุ๋ย ผสมผสานเอา ทักทายเพื่อนๆยามเย็น บรรยากาศสดชื่นนะครับ ข้าวโพดข้าวเหนียว นี่นะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับปลูกได้กิน นะครับ ถ้าเราซื้อก็กินไม่อิ่มนะครับ ได้นิดเดียว นี่ครับ อันนี้ใหญ่มาก คุณแม่เขาขยันนะครับปลูกปลูกไว้ทั่ว ดินว่างหน่อยไม่ได้เลย ปลูกไว้ ครับปลูกผสมผสานอยู่แบบพอเพียงนะครับ ครับวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ